สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับในช่วงบ่ายๆของวันนะครับก็จะมี1ตัวหน้าคลิปนะครับกับฟุตบอลสกอร์สูงที่น่าสนใจประจำวันนะครับที่คิดว่าจะสูงนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับรวมไปถึงเพื่อนๆนะครับที่กำลังหาที่เชียร์กีฬาที่มั่นใจได้นะครับมั่นใจได้ 100% ครับนะก็สามารถแอดไลน์ไปได้ครับที่ @buak99 นะครับตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับรวมไปถึงกิจกรรมนะครับสำหรับใครที่สนใจใน ทุนฟรีนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปได้เลยนะครับที่ @buak99 ครับคอบอลห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผม ก็ สำหรับตัวเมื่อวานก่อนแล้วกันนะครับที่ให้เชียร์ไปนะครับเป็นเดเกฟอร์สเจอกับโกเตบอกครับ จบ 0-1 นะฮะต้องบอกว่าคู่นี้โอ้โหยิงกันจุ๋มจิ๋มมากนะครับไม่มาครับขาดไปเยอะเลยนะครับนะเมื่อวานก็ถือว่าไม่มานะสำหรับตัวหน้าคลิปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้ครับนะวัน อังคารที่ 2 พฤศจิกายน 2564 ครับบอลที่เลือกออกมาครับเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มครับเกมระหว่างวอล์ฟบวกครับเจอกับเรดบูลซาวบวกนะครับ คู่นี้ครับแฮนดิแคป สูงต่ำล่าสุดอยู่ที่ 2.75 นะครับผม นะอยู่ที่ 2.75 ส่วน ในส่วนของแฮนดิแคป เอเชียครับนะเป็นวอล์ฟบวกครับเหนือกว่าที่เสมอควบครึ่งนะครับ ในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเรดบูลซาวบวกเนี่ยนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับส่วนวอล์ฟบวกเนี่ย เป็นบ๊วยนะครับผม นะ วอล์ฟบวกเนี่ยเพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวกุนซือมานะครับก็ดูเหมือนจะกระเตื้องขึ้นมานะครับในเกมลีกนัดล่าสุดด้วยนะครับพวกเขาบุกชนะ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ2-0นะครับ ก็ในส่วนของสกอร์สูงต่ำเนี่ยนะครับ4นัดหลังสุดมีสูงเพียงแค่1เกมเท่านั้นนะครับเป็นเกมที่บุกไปเยือนเรดบูลซาบวกเนี่ยนะครับแพ้ไป 1-3 นะครับ ส่วนเรดบูลซาบวกเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะสูงบ่อยหน่อยนะครับ นี่ครับเกมนี้ครับเรดบูลซาบวกชนะซังพอลเทน 3-0 นะฮะยังต่ำเลยนะครับคือสกอร์รวมของซาบวกเนี่ย4ลูก3ลูก5ลูก4ลูกนะครับมี2ลูกแค่แมตช์เดียวนอกนั้นเนี่ยแตะ3ตลอดนะครับ ซึ่งเกมนั้นนี้ผมก็เชื่อว่าเรดบูลซาบวกก็เป็นทีมที่เน้นเกมรุกอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมีโอกาสยิงได้แล้วก็มีโอกาสที่จะเสียได้เช่นเดียวกันเพราะว่า วอล์ฟบวกช่วงนี้ก็ดีขึ้นมานะครับผม ในส่วนของแฮนดิแคปถ้าเป็น 2.5/3 หรือ 2.75 เนี่ยก็วอล์ฟบวก มีสูงมีต่ำนะครับส่วนทางด้านของเรดบูลซาบวกนี่สูงมา3เกมแล้วนะครับ4เกม <coughs> ขออภัย4เกมแล้วนะครับ ส่วนสูงต่ำในบ้านนะครับ วอล์ฟบวกเล่นในบ้านต่ำนะครับเกมแรกต่ำนะครับ ส่วนเรดบูลซาบวกเยือนก็ต่ำนะต่ำ1แล้วก็ เจ้าไป1นะครับ นะก็ ดูแล้วนะครับ ยังมีภาพรวมนะครับองค์ประกอบโดยรวมที่ผมเชื่อว่า มันมีโอกาสที่จะสูงได้นะครับ คือเกมนี้เนี่ย วอล์ฟบวกจำเป็นจะต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่นะครับเพราะตามที่บอกไปครับตารางคะแนนเนี่ยเขาเพิ่งมีแค่2คะแนนเองเกมนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องเก็บ3คะแนนให้ได้นะครับแล้วเพื่อตัดแต้มเรดบูลซาบวกไปในตัวด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยต้องเปิดเกมรุกนะครับซึ่งเรดบูลซาบวกเนี่ยมันก็เป็นทีมที่เน้นรุกอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย พอเปิดเกมแรกกันนะครับมันก็น่าจะมีโอกาสที่จะทำประตูกันได้เยอะนะครับดังนั้นเกมคู่นี้ครับ ผมเชื่อว่าน่าจะสูงได้ครับที่ 2.75 นะครับ วอล์ฟบวกกับเรดบูลซาบวกนะครับผม โอเคครับ นะเพื่อนๆคิดเห็นเป็นไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม รวมไปถึงที่ลุ้นที่เชียร์นะก็ฝากกันอีกรอบหนึ่งครับที่ @buak99 ครับ นะมั่นใจได้ 100% นะครับเชียร์กัน 24 ชั่วโมงนะครับผม นะใครสนใจครับก็เข้าไปกันได้นะครับมีกลุ่มพูดคุยกันด้วยนะครับมี กลุ่มแสดงทรรศนะนะครับใครสนใจก็ แอดได้เลยครับที่ @buak99 ครับสมัคร user เรียบร้อยขอเข้าร่วมกลุ่มได้เลยครับไปเจอกันในกลุ่มต่อครับสวัสดีครับ